ทำให้ทำตัวให้มีความสุขครับ
เขาจะส่งผมใหม่ได้นางสาวปิว
สวัสดีค่ะแอดชิดเอาสวัสดีค่ะ
เอ้ยส่งผมไหม
ตัดไหมมาสู
แม่ออฟปากแปรกลับบ้านแล้วเหลือแม่มาสั่นมา
สงสัยอยู่
อีหยังวะ
ถ้ามาเจอกันน่ะเสียงลั่นทุ่ง
อันนั่งพ่อว่ออยู่นี่ดิ
ไปอยู่ข้างหน้าต้นข้อคุณเด้อคุณเจ้า
ว้ายบ่ไปเด้อก่อน ต้องมาขึ้นเขาไปนั่งอยู่อันโดมผู้เดียวน่ะ
เจ้าก็ย่านอยู่บ่
ร้อนหน้าร้อนหลังได้เอิ้นหาพ่อฟื้นพุ่นแหละ คิดสมบูรณ์ขึ้นใช่ไหมครับมาสั่น
คนยาน
ผอมลง
เราจะหาบ่ย่านคือข่อย
คาถาหยัง
โอ้ยหมาเลียแทงเพิ่นกะย่านเด้
มึงมากกว่านี้มึงมากกว่านี้ดิ
เออ
เจ้าอยู่ไหนเสียงลั่นนาวท่านนะก็อยู่หน้านี่แหละ
โอ้ผักหวานไข่กับยอดงามเถอะเนาะ
มืออาชีพเก็บครับ
หือ
มืออาชีพ
มืออาชีพโอ้
เก็บเทพว่ามีแต่ขี้ดิน
ไปหาลุงช่างป้าแตนขึ้น
โอ้ย
เก่งมากเลย
กระเช้า กินข้าวบนดาดฟ้าว่าสันมา
โอ้
คิดกลับมาอยู่ที่นี่เธอจะได้สนุกสนุกจ้าว่าสันมาอ้วนเตี้ยคือเก่าว่าสันมาเอาไม่ให้ยิงตีคนตีคุ้มตาเลยดิ
เอา
อาชีพอยู่ดีมีแรงเด้อค่ะว่าสันมาเจ้าบอกดีๆแล้วไปใส่คุ้มตาจะได้ไม่ยิงตีนะ ใส่เข้าไปนี่โอ้ยโทรศัพท์กับวันโทรศัพท์ไปนี่
จะทุ่มเหรอตอนนี้จะทุ่มเหรอ
ทุ่มกว่า
โอ้ใช้โทรศัพท์คอยเจ้าก็ได้ซื้อให้คอยไม่เท่านั้นแล้วเฮ้ย
ทุ่มครึ่ง
เจ้ายาแล้วผมโทรศัพท์วันโทรศัพท์ไปนี่
บดผู้ดีสายขายของเจ้าสองเครื่องหั่นนะ
กำปั้นนี่กำแน่นๆนะใส่พัวลงไปนี่คือคุกตาแหลนคนดังอยู่ไหนก็ดังเชื่อเราอะ เสียงดังบ่
อุ่นได้เสียงแอซิดไหลไหลสดนี่อุ่น
นะครับผม
แบบบ่ยาน
คักคักว่าทำไงบ่คักแล้ว เอาอีหลีเหรอนอนฟังแอดชิดบ่นเสียงลั่นทุ่งเลยแอดชิดอยู่นาลุงไม่เหงาว่าซั่นโยนเลยแปลว่าไปเลยบ่โดน รักนะ จุบุว่าซั่นนะดีใจที่เห็นน้องชิดครับผมนะครับผมนะ รักนะจุ๊บๆนะครับ
จะถึง1 ชั่วโมงแล้วดาวของเจ้ามาขึ้นเลย
โอ้ว่าซั่นบอก
เออ
สวัสดีแม่ออฟ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับย่า
บินมาแต่
ชิด
ที่ก่อ
หล่นพี่ ลุงพี่บอกว่าลุงชิดทำไม
มาเช็ดเนี่ย
หลานเหลนล้วนวะหน้าผากกว้าง อันสอนหลานให้ดีๆเด้อ
เขาว่าหน้าผากกว้างนะคนได้บุญเลย
อย่าลืมเด้อ
คนได้อย่างนะ
เดี๋ยว
คนได้บุญบารมี
บารมีเก้าหลาย
จังสี่ล่ะคนมีผู้สาวหลาย มันมีหมองหอมหลาย
เว้าเป็น
คนจะ
เขา
ชิดเข้า
ได้เป็น
ว่า
ป่ายัง
เสีย
บุญเก่า
เสียงดังเลย
แล้วเสียชิดเหรอเสียขา
เยอะ
ทำเป็นจำพี่ไม่ได้นะภาษานะโอ้ยไม่ใช่หญิงคนก็จำเจ้าได้อยู่หันหลัง <laughs> ถ้าบ่อยู่สองข่อยก็บ่ทักแล้วเนาะ
ทักไปบนรูด
บ่แล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่หัน
วันนี้คลิปหล่อจังว่าซั่นนะ
เนี่ย
รออยู่ครับผมบ่เถียงครับอันนี้เถียงบ่ออกอีหลี
อันนี้ปรุงเด้อใช่ละ
หลักฐานชัดๆเลย
เอาเครื่องปรุงมา
นี่เอ็นซูมินน้อยแล้วมันเรากินอยู่บ่ฮอทดอกฮอทแดก
ฮะ เครื่องปรุงนะเท่เชื่ออะไร
อยู่ ยังสิลงมาบอก
เท่เชื่ออีบอก
หื
มาไปเอง
นี่
ใส่อีก
น้ำยาที่มันเห็นอยู่เมื่อคำนี้ มันรอน้ำยาที่มันบนเลย
ให้เกลือเป็ดให้ว่าซั่นพ่อใหญ่ทนเหรอครับ ถ้าข่อยอยู่หั่นพ่อใหญ่ทนก็ยังเกลืออยู่เนาะคือโอ้ยข่อยสิมาเกลือ
พระเยซู เป็น
หนูจองจุ๊บลานบินค่ะว่าซั่นเอามาจุ๊บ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 
ที่จะเอาไปวันไหน
ที่เขาจะขายไก่แม่ละ 200
ขอบคุณค่ะ
ไปดูตลอดแต่ไม่อ่านพี่ว่าซั่น
ซื้ออยู่บ่ใกล้แล้วแม่ละ200น่ะ
เขาจะเอาไปส่ง
ไก่แม่ละ200
โอ้ทั้งแม่ทั้งลูกหลายจนว่า
ไก่แม่ลูกอ่อน ซื้อไก่
พ่อซื้อแล้วตาย
ตัวหนึงแบบ
ถ้าอยู่หันกะ
แถมลูกมัน6-7ตัว
50 60ตัวไปแห้งเนาะ
โอ้ยพอละจ้ะ พอแล้ว
เพราะอาหารข่อยซื้อนำบ่ทันอยู่
เจ้าว่าจะเสียเอาหยาเอาหนู
เอาหญ้าหวานเกลือ
เป็ดข่อยนี่เมษานี่บ่ออกมาก็สิ40 50ตัวพุ่นเด้
เอาหญ้าหวานก็ไปปลูกอะค่ะมันกิน
บ่อยู่หั่นน่ะ4แม่แล้วค่ะ
แม่
โอ
ว่าซื่อๆว่าเอาเมื่อ
้
เป็ดหั่น
หยาจ้ะ
ไก่ข่อยก็เออว่ะลืมหญ้าหวาน
ลืมยา
กูไปเอาอยู่ตรงหน้าบ่ใช่ไทยบ่ใช่ไทยก็ได้ดอก
แล้วไก่
เออเอาไปไก่
เขาปิดประตูแล้ว ปิดประตู
ไม่ข่อยปีนเอาก็ได้เด้ล่ะซะหัวสำนั้นนึงแหม ขี่รถแล่นต่ำเอาก็ได้เนาะ
เออ คนเสื้อโฮแล้วบ่
จองแต่ สิตีขุมตาโอ้ นะครับคุณสักกลินนาวงศ์ขอบคุณนะครับ400 บาท
โอ้โห
บาทโซ่
โอ
อย่าลืมไปให้ส่องข่อยน้ำเด้อ
้ พวกคนเลยสติ๊กเกอร์บ่ประวัติศาสตร์
อาจารย์แบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อ
เอามาใช้คอยโอนให้
ขาดทุนนะโอนให้เป็น
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนฟอนนิกเมออฟนะครับผม
พี่มนเป็นไงคะวันนี้
นะครับขอบคุณนะครับหลายๆนะครับผมคิดอยากซื้อหมูยอได้จังใดวะท่านนะ
เมื่อยหลาย
เมื่อยเลย
โอ้ยกับพูดแล้ว
มาเมื่อคนนั้น
เดี๋ยวเมื่อก่อนครับ
ขอบคุณ
ขาจนลาก
นะครับผม
น้องมนมารายงานแล้ว
มานั่งมานั่ง
เพิ่งจะรู้สึกว่าเหนื่อย
บ่าวนุกับบ่าวเมิดไปใส่แอดซิดมาสั่นนะ
ตอนเดินไม่เหนื่อย
คอยบอกว่าถามกับผู้อยู่เนี่ยมันทุกผู้อยู่กับเย็นๆถ้า
ยินบ่มน
เนี่ย
ถามเลยก่อน
อันแม่ว่า
คอยกับผู้
โอ้ยมนเอ้ยไปเห็นหยังเด้มันสิได้อีบ่เส้นหนึ่งก็ได้คันมาเห็นผักหวานเจ้า
คอยกับผู้คือกัน ให้กำลังใจแม่ออฟจากทนายสักกลินนะ
ถ้าไม่มีไอ้วิวไม่ได้กิน
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่ทนายสักกลินพี่นุ่ม
ประวานได้วิวอ๋อ
เออ เอาขากล้องไม่ได้เอามา
เจ้าคือลำเอียงเอา
นี่ดิ
อันนี้ขาของใคร
เจ้าบ่ให้กำลังใจข่อยนับเลยบอก
แต่ยังว่าท่านได้คืนอยู่เลยเดี๋ยวเราเจ้าคืนเราก็สิให้
ตั้งคลิปดิ
มาแมน
แล้วเนาะ
ฮะ
โก้ขา
แต่ยังบ่
เจ้า
มาไม่ได้เอา
คืน
คือลำเอียงเนี่ยเอามาถามจะรู้เอา
มา
โอ้ยเจ้าน่ะนะ
คือว่า
นี่จะขาหน่อย
กำลังใจข่อยเด
มาดีใจ้ด้วยไหมคุณ
ได้ครับผม
โอ้ยคนเหลื่อมตาท้องเจ้าเด้บัดนี้
เอาโอ้ให้เด้
เอ้ย ข่อยว่าอีหยังแวบแวบแวบอยู่ในตาข่อยเด้
จากเยอรมันสวัสดีครับเดี๋ยวแอดชิดขึ้นเดี๋ยวให้ครับอาจารย์ขอบคุณล่วงหน้าครับผมขอบคุณ
แอชิดก็ได้แล้วค่อยก็ได้แอชิดก็ได้
แกงผักหวาน
โอ้ยมันก็เฮ็ดไง
เดี๋ยวให้น้องมนต์โชว์ฝีมือของหวาน
โอ้ของแม่ละแกงอ่ะ
นี่คือซ้อมเขาได้นี่ ถ้าคุณ
โอ้ยมาให้ได้เหี่ยว ลุงไม่อยู่หลายไม่อยู่สักคนนะ
อีแม่เฮ็ดอันนี้แล้วอีแม่ก็
โอ้แล้ว เขาจะไปสนิทผู้ใดครับผม
ไปพักผ่อนเด้ออีแม่น่ะ
หน้าที่ของผู้ใดก็คือหน้าที่ของผู้นั้นครับแต่ละคนมีหน้าที่เมื่อเวลาจำเป็นเมื่อพวกผมบ่อยู่ก็
ไม่สู้
ม่น
คือกันครับผม
ไม่ได้ถ่ายเลย
เวลาที่พวกผมไม่อยู่ก็มีเหมือนกันครับผมพี่ชัยโบอยู่สาวม่นโบอยู่ก็
บริการชัดเจน
บ่ใส่
มีคือกันครับผม
ย่างหมดแล้ว
อืม
เวลาพวกผมอยู่ก็ถาม
บ่ใส่มัน
ผมบ่ฮู้
แต่พวกผมครับ นะครับเวลาพวกผมบ่อยู่พวกเจ้าก็ไปนั่งถามข่อยอยู่นคร
นั่น ยางมึงไปบ่
บ่ม่น
หนองแสงพุ่น
แม่
ย่างหมดแล้วบ่ลูกมัน
นั่นไหนสิมาจำปาดงนั่นไหนสิมาจำปาดง
บ่
คิด
พุ่นว่า
ทำพ่อกินนี่แหละแม่
จะเป็นคือข่อยอยู่บ่
มีแต่ถามว่าโอนค่าน้ำมันจัก
จ้ะ
นี่แหละแม่แหละ
เถื่อ
บ่ว่าฮอดบ้านแล้ว
นั้นได้
ทำพ่อกินเท่านี้ละ
ขึ้นไล่แล้วว่าวันไหนจะ
เออ
กินเพื่อละตอนก็อิ่ม
ไปจำปาดงยังว่าทันได้นั่งเนาะ
อันนั้นมันก็สอง
ยังว่าทันได้นั่งฮอดเฮือน
ถุงแล้ว
เออนางด่าท่านนี่อุ่นละ
เออ
แล้วอันนี้พร้อม
ถามเมื่อไหร่จะไปจำปาดงก่อนวะ
คำถามหินฮอตนี่นะแม่จะจำ
เออ
แกงอันนี้แห้ง
ได้
เอาประกวย
ก็บ่สิกินนักอันนี้ได้
ข่อยเมื่อกกอกมือนี่ข่อยยังบ่นั่งฮอดเฮือน
บัดรุ่นน่ะโอนค่าน้ำมันเอาไปจำปาดงกับว่าจังสี่รถเป็นหยัง
เออว่าจังซี่โลด
สติกเกอร์จัก1,000พุ่นน่ะ
ไปแล้วนี่มันจะโยนสติกเกอร์ให้ไปจำปาดงบ่
ฟ้าวมาเลยจำปาดงกันนะ
แซวแต่ผม
อ๋อครบ
โอ้ยช่างวาวใช่ไหม
เสียงแปดหลอดละพี่น้องเอ้ย
มันก็แม่นล่ะเนาะ
แก
ได้ยินอยู่เสียงผู้ดีได้ยินเสียงผู้ดี
ไว้กับพวกเจ้าเว่าสวนกันเสียงดังขึ้นดังขึ้นตัว
ครับ
ผู้ได้ยินฮอดบ้านจำปาดุง
เอาถ้ามาเคลื่อนไหลอยู่โดมเนี่ยห้องกากกากมันไปยินหอดประดา
แอดแมน
โอ้
แอดเปี้ยนแล้วเราหุบลงหนองเลยนี่
โยนลง
สูบยังได้หิวแล้วท่านได้ยากแค่อันอยู่
อ้าวก็สั่นแล้วก็มีแต่ว่าวหั่นเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวมาจะขึ้นไล่
คนดัง
มาแต่กกอก
ต่อจากกันไม่ออฟนี่เด้อเอฟซีเด้อ
ขึ้นรถขึ้นรถที่ขึ้นคอยที่ลงแล้วนะมันชั่วโมงเลย
ถามลงไปแล้วทำจะกินยังกัน
แม่ยังบักใช้ขั้น4343โว้ยภาษาสำนี
ตามนั้นก็ได้
แค่นี้ว่าเมื่อกี้นี้แม่
เสียงผู้เดียวครับพี่น้องลั่นโคกน้องหน้า
ได้ยินเสียง
ไปเดินดังไปฮอดบ้านอินแปลงมาด้วยเนี่ย
ว่าอยู่แล้วมันต้องใส่ไม้
คนนึกว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศข่าวซั่นดอก
คันใส่ไม้แล้วหูแตกหมดละเฮาแถวนี้
2,000จึงจงลงมาสั่นว่า 2,000จังลงมา
โอ้ย
ได้เท่าไรแล้วอย่าหา
ก็ไปคืนช่องไข่กับไปสุมหัวกันอยู่ช่องไข่มันสิเป็นหยังหรอกนี่นะ
อืม
โอ้
ว้าย
คือเสียงกระตันเนาะ
ก็ไปจุ่มกันเทละคนเทละคนสันตัวให้กำลังใจกันนะแม่
ทีละคนเอาไปแย่งกันก็ว่าได้ได้เหยไปตุ่มโฮม
โอ้ เมาอะไรก็เจ็บคอ
นะครับ
ว่าดังๆโลด
รอนั่งดีตัวสั่นธรรมดา
บรรยากาศในครัว
ที่ขาหัว
ครับรอ
นะครับ
คนรอนั่งดีแหละ
บรรยากาศในครัวผมมาเดิน
บ่เถียงเถียงบ่ออก หลักฐานมันฟ้องเห็นมัน
ดูด้านหน้า
เออเว้าเพิ่นแม่น่ะเนาะ อันคันเพิ่นอยาก
บ่เพื่อนไหมล่ะ
บ่แล้วคันเพิ่นอยากแล้วหาให้กินเพิ่นดีใจ
เป็นรอบพ่อก่อน
บู๊ดพุ่นนะครับผมรปภพก ว่าเป็นตาญาติเนี่ยบ่กล้าไปหาได้ไหม ไปหาข่อยส่งเสียงกับพี่แล้วเพื่อนข่อยสร้างพี่แล้ว
แอดมินน้อยยิ่งจนน้ำลายฟูมปาก
จะขึ้นไลฟ์จะนอนแล้วค่ะคนรอ
ปัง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 
ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวท่านว่า ถ้าข่อยคุยกับพวกเจ้าเนาะฮือก็สิให้ได้ยินเสียงผู้อื่นจังไดดอกนี่แม่ข่อยอ่านคอมเมนต์แหม ผู้อื่นเขาเจ้าบ่มาสนใจอ่านคอมเมนต์พวกเจ้าบ่เอา โอ้
ก็เพิ่นปังๆอันนี้แล้วจังว่าอันแม่คำใสแม่คำใส เอ้าผู้ใด
ว่าทวนขึ้นไล่ถึงมาว่าซั่นนะ
วะ เพิ่นอยู่กับยาสิยาสิกับโพสอันนะเพิ่นอยู่ในหา
พ่อเป่าประกอบใส่หัวจักบาทนะครับว่าซั่นว่า เจ้าเว้ากับข่อยดีๆแล้วข่อยบล็อกเจ้าเด้
อ่านมาแล้ว
เฮ้ยมีน้อยมาแล้ว
อำนาจอยู่ในมือข่อยเจ้าพูดดีๆนะข่อยบล็อกเจ้านะเจ้าบล็อกมาเจ้านะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
ไอ้พ่อใหญ่มนตรี
เสียงใครเอ่ย
มาแล้วมาแล้ว
แม่อยู่นี
จ๊ะเอ
่
แม่อยู่นี่ไง
ครับผมชิดน่ารักหล่อด้วยครับผมไม่เถียงครับไม่เถียง
ไม่เห็นเลยแม่ก็ไม่เห็นวินเลย หนูอาบน้ำหรือยัง
อาบแล้ว
เอ
กินหน้าหอมแก้มไหมลูก้
ย
หอมแก้มกัน
โอ้ยเนี่ยย่าคนนะฮะไปเบิ่งน้องหมาเนาะ ที่แรกกูเข้ามามัน
เอ้ามา
ที่นอน
หอม
มันไปตัวคุณแม่ไปอยู่พ้น
รอแล้วนะเธอ
เพราะมันไปดินโลด
หมามันกระโดด
มาเร็ว
บอก
คุณไปหาแมงถูกไหม <laughs> เดี๋ยวเข้าเหรอบ่นจังสัน
แม่จะไป
ไปหาแม่
แมน
น้ำยาแล้วคุณถือ
มาพี่มาพี่มาเร็ว
โอ้ติดยาอาชีพระบาดที่นี่
โอ้
สวัสดีจ้าพ่อกอแม่ออฟประสันนะ
ยหมามันกระโดด
สวัสดีครับ
ยาหนูเฮ้ย
เจ้ากินข้าวแล้วจะบอก
แล้วเรากินนะปิ้งหมูแล้วก็กินมานี่
เออ
ที่เหลือปิ้งแล้วบ่เดี๋ยวนี้เฮา
เอาบงนุกอทานมันดัง
โอ้ยหิวเหรอได้นี่นะ
มันทานแล้วได้เอ้ยไปไปเอามาเอามาแล้วเอ็ด
พอมันไหม่แล้วบอก
เจ้าหิวเฮ็ดท้องเจ้ามันเต็มแล้วน่ะนะ
เต็มแล้วล่ม
เต็มลม
อันนี้นี่ย่างตัวนี้แล้วก็ออกเลย
เอาครับผมเดี๋ยวขึ้นช่อง
ทำไม
คุณฟ้องเจ้าลงไปนี้นะ
Family บ้านนาต่อนะครับผม
ไม่ไปเบิ่งก่อน
ฝากเข้าไปดู Family บ้านนาต่อเด้อ อันนี้ของเพิ่นครบชั่วโมงแล้ว
ต้องขออนุญาตลงไลน์นะคะ
อันพี่ทนายสักกลิน อย่าลืมที่สัญญากันไว้นะ
โอ้ย ลงให้แม่เลยชิด
เดี๋ยวขึ้นห้องข่อยก็แล้วเนาะค่อยลง
โอ้ยแล้วแต่สั่น
เออ
จังสั่นล่ะ
ลงอ่านคืนของคนหนึ่งต่อคนหนึ่งก็แล้วเอาแล้ว
ย่างหม
บอกเขาเลูย มันเสียงหัวเพิ่นฮ่าฮ่าฮ่า
หูได้ยินหัวฮ่าฮ่าฮ่า
เจ็บท้องด้วยนะ
หูไฟแห้งใส่ไว้พี่น้องเอ้ยแบบนี้
เจ็บท้อง
เครียดไปมันไกลๆเครียดไป
เคแล้วเคแล้วทีนี้เขาไม่สุกไปไหว
เอ้าแม่ขาคือสั่นแขนคือบ่ขึ้นอีก
มันขึ้นบ่เป็นขาสั่น
ขึ้นบ่ได้หวะ
เออจักมันขึ้นแบบไหน อ่ะบ่แม่นมันครบแล้วบ่ก็ลงแล้วก็แม่ก็ย่าแหละแม่เอาคลิปซื่อ
เบิ่งกันนะ อ๋อแม่อัดคลิปบ่นี่
แม่ทำกายแล้วบ่เล่านะ
ๆเออเอาพอแล้วเจ้าอยากขึ้นก็เอาขาของแม่
อ๋อ
โอ้ยเนาะ
โลด